แป้น free spool เด้งก็อาจจะเกิดปัญหาจากรอก อาจจะรอกพัง ส่งช่างครับ หรือเกิดปัญหาจากคนลองมาคุยกันดู เกิดจากคนคืออะไร มันเด้งก็เพราะว่าเราตีแล้วเปิดมือมันเลยเด้ง วิธีแก้คือให้ใช้ตรงประมาณข้อนิ้วเนี่ย กดตรงแป้น free spool แล้วเวลาที่เราตีอ่ะตีแค่เปิดมือพอครับ อย่ายก เพราะยกนั่นแหละ หรือบางทีคือเรากดไม่สุดแล้วยกมันก็ดังครึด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 ไอ้ส่วนไอ้ดังครึดก็คือเฟืองกับตัวปลด free spool อ่ะมันยังไม่สุดไงมันยกไม่สุดปุ๊บมันก็จะขัดกันแคกแคกปัญหาตรงนี้เนี่ยใช้ไปใช้มานานๆรอกก็พัง ตอนนี้นะครับลองแก้ดูลองแก้ที่คนก่อนอุปกรณ์ค่อยว่ากัน ตีแล้วอย่ายกมือให้ตีแล้วเปิดมือ ตามนั้น